อิมินาสักกาเรนะพุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักกาเรนะธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักกาเรนะสังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปันเต สุจิระปรินิพพุตังติ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัญจะสังฆัญจะพุทธมามกาติโล สังโฆทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้วกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนามันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญสาธุ